สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ อ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 132 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยค่ะพี่ช่องทางการติดต่อนะคะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้าสำหรับพี่ๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาแล้วกดเบอร์โทรนี้ลงไปนะพี่นะ 084-915-8065 นะคะไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่นะสระโอรอเรือสอเสือนะคะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขายังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะเรามาชมรายการแรกกันนะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบคุกลักนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลังแบบคุกลักนะพี่นะ นี่นะพี่ด้านข้างจะมีเป็นเหมือนเป็นปีกออกมานิดนึงแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะคุกลักเก่าๆกันอย่างนี้เลยพี่จ๋า นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่นะคุกลักเนาะพี่เนาะเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะ พี่ที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ๆยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่เนาะ ค่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระปิดตา หลังแบบคุกลักนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ขารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาอ้าวองค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเหรียญหล่อเก่าๆนะพี่นะหลังยันนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหล่อเก่าๆมีคราบเขียวๆนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังมียันนะพี่จ๋าเดี๋ยวบ้านได้ชมด้านหน้าก่อนเนาะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหล่อเก่าหลังยันนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะมียันสี่เหลี่ยมนะพี่นะเป็นเก่าๆมีคราบเขียวๆขึ้นแบบนี้นะพี่จ๋านี่นะคะเป็นพระเก่าตามสภาพเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญหล่อเก่าหลังยันนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะพี่จ๋ามี2เหรียญนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ๆเป็นแบบนี้นะพี่จ๋า มี2เหรียญนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญแรกนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ๆเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลเนาะพี่เนาะประมาณนี้นะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญแรกนะพี่นะอันนี้อีกเหรียญเป็นเหรียญที่สองนะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาแม่บ้านมีพี่รับชมกัน2เหรียญนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่ 084-915-8065 นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขา นี่นะคะ ยังไงแม่บ้านก็ ฝากพี่ FC นะคะพี่ขา ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะพี่นะขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้านะคะพี่ขา นี่นะคะรายการนี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าชมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระกิ่งนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะจ๋า นี่นะคะเป็นกิ่งเก่านะพี่องค์นี้นะ เป็นเก่าๆเป็นหล่อแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระกิ่งเก่านะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยที่จ๋าแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะ พระกิ่งเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่นะ อันนี้เป็นลักษณะพระกิ่งเก่าด้านใต้ฐานของพระกิ่งนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะอ้าวรายการนี้นะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อผางมีชื่อหลวงพ่อแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อผางเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่นะคะ วันนี้ได้บ้านลุงอีกฝั่งหนึ่งมานะพี่นะเขาบอกต่อกันมานะพี่จ๋า ได้มาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะพี่ เขาเอามาส่งตอนมืดแล้ว นี่นะพี่นะ เป็นลักษณะ รูปหล่อหลวงพ่อผางนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะมือชื่อหลวงพ่อใบหน้าใบตาหลวงพ่อเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะคะนี่เป็นด้านใต้ฐานนะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะด้านใต้ฐานเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะพี่นะ ยังชัดเจนสภาพยังสวยอยู่นะคะพี่ขาหลวงปู่คำพันธ์มีชื่อแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะเหมือนตอกโค้ดตรงจีวรแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์เนาะพี่เนาะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวยังสภาพดูดีชัดเจนอยู่เนาะพี่เนาะ ชมด้านหลังกันนะคะพี่นี่นะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆค่ะคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์เนาะพี่เนาะแม่บ้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่ๆ รูปภาพไม่ชัดเจนนะพี่นะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ อ้าวรายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทียนนะคะพี่ขาหลังยันนะพี่นะเก่าเป็นรูปถ่ายเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะเป็นติดกระจกนะพี่รูปถ่ายติดกระจกหลังยันแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทียนหลังยันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะเป็นรูปถ่ายติดกระจกเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ที่สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะพี่นะ รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่านะพี่จ๋าห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะคะพี่ขา เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะคราบความเก่านี่มาเต็มคาราเบลเลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะคะพี่ขาห่วงเชื่อมเนาะพี่เนาะเดี๋ยวไปบ้านให้ดูตรงห่วงเชื่อมอีกทีด้านหลังนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อหลุ่นห่วงเชื่อมนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นพระเก่าตามสภาพนะพี่นะ นี่นะคะอ่ะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบเนาะอ่ะขอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะพี่ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็น เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่ขาเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะคะพี่เหรียญนี้ เจ้าของเขาบอกไม่ทราบที่จำไม่ได้นะคะพี่ขาได้มานานแล้วเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ ชมกันเนาะพี่ๆที่ทราบที่นะพี่นะติดต่อกันเข้ามาโทรหรือทักไลน์กันมาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดเนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะพี่นะ มีบอกพ.ศ. 2461นะคะพี่ขา ไม่ทราบที่นะคะพี่แม่บ้านไม่ทราบที่รู้แต่เก่านะคะพี่ขานี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่จ๋า เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ สวยๆกันเลยพี่จ๋านี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ ด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนโทรหรือทักไลน์กันนะพี่นะเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาเนาะพี่เนาะ คิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ๆค่ะ แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้านี่นะคะพี่เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะรูปภาพไปชัดเจนโทรกันเข้ามานะพี่ทักกันเข้ามาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาเก่านะพี่นะเนื้อทองผสมเล็กๆนะพี่นะองค์นี้นะคะพี่มี2องค์นะคะพี่ขาองค์นี้เป็นองค์เล็กนะคะพี่องค์แรกนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆเนื้อทองผสมนะพี่นะเป็นองค์เล็กนะพี่จ๋านี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบขรุขระนิดนึงเป็นด้านหลังแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่าๆเลยจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆแบบนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ นี่เป็นด้านใต้ฐานนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะองค์เล็กๆอันนี้เป็นองค์แรกนะพี่จ๋าแม่บ้านมีไหมพี่รับชมกัน2องค์นะพี่นะอ้าวอันนี้เป็นองค์ใหญ่นะพี่องค์ใหญ่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นปิดตาเนื้อทองผสมเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่เป็นองค์ใหญ่มีสององค์นะพี่นะนี่เก่ามากๆเลยพี่จ๋าองค์นี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระปิดตาเนื้อทองผสมองค์ที่สองนะคะพี่ขา นี่นะคะ ประมาณนี้นะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นลักษณะพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะนี่ค่ะ เก่าๆสวยงามสวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะพี่ที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่ 0849158065 นะคะ รายการนี้เป็น พระเนื้อดินเก่านะพี่นะ เรามาดูความเก่ากันค่ะพี่ขา นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะ พระเนื้อดินเก่าๆกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระเนื้อดินเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะ นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะพระเนื้อดินเก่าๆกันเลยพี่นะนี่เป็นด้านหลังนะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ หลังไม่เรียบนะพี่หลังเป็นร่องรอยแบบนี้นะคะพี่ขา ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาพี่ที่สนใจเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่คิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆที่เป็น FC พี่แม่บ้านมีที่อยู่อยู่แล้วนะพี่ทักเข้ามาได้เลยจ้า พี่ที่เป็น FC ใหม่นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้าน เขียนที่อยู่ไว้นะคะพี่เดี๋ยวก็ส่งของให้พี่รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะพี่ขา รายการถัดมาเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะรูปหล่อโบราณนะพี่จ๋าเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ดูคราบความเก่ามีคราบฝุ่นคราบอะไรมาเต็มคาราเบลนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ รูปหล่อ โบราณนะพี่นะมีอุดตรงใต้ฐานนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขา มีลักษณะเป็นอุดแบบนี้นะพี่จ๋า อุดกิ่งนะพี่ดังนะคะพี่ขากิ่งยังดังอยู่นะคะ นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะรูปหล่อโบราณอุดกิ่งนะคะพี่นะกิ่งยังดังอยู่นะพี่จ๋า รายการถัดมานะพี่อันนี้องค์นี้เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ขา เป็นพระเนื้อชินตะกั่วเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยพี่จ๋า ดูเนื้อกันนะคะพี่ ประมาณนี้นะพี่จ๋ายังไงพี่ๆที่สนใจนะพี่นะแม่บ้านพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ๆยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้านี่นะคะ องค์นี้เป็น พระเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ขาเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ เป็นพระปิดตานะพี่นะคุกลักเก่าๆกันเลยอันนี้นะคะพี่มีสององค์นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะเป็นพระปิดตาคุกลักเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ขาดูคราบความเก่านะพี่คุกลักเก่าๆแตกๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋า องค์นี้เป็นพระปิดตาคุกลักเก่าๆกันนะคะพี่ขาเป็นองค์แรกนะพี่นะมีอีกองค์หนึ่งนะคะพี่ขาไม่ใหญ่นะพี่เล็กๆนะคะองค์นี้นะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ๆสนใจนะพี่จ๋าดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวอันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงอีกองค์หนึ่งนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆขาอันนี้มีสององค์นะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาคุกลักเก่าๆสององค์นะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นพระปิดตานะพี่นะคุกลักเก่าๆกันเลยนะพี่จ๋ามีสององค์นะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะคะพี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะพี่โทรกันเข้ามาได้เลยจ้ะคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนนะคะพี่ขาแล้วก็ปิดแม่บ้านได้นะพี่นะยังไงแม่บ้านจัดส่งให้พี่รอบบ่ายสองนะคะพี่ขา อ้าวรายการถัดมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อ จันนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันวัดบางมอนนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อจันวัดบางมอนเป็นเหรียญหล่อเก่าๆมีคราบแบบนี้นะพี่จ๋า ชมกันไปพร้อมๆกันเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆนี่นะพี่ขาเป็นหลวงพ่อจันเหรียญหล่อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะพี่ขา 084-9158065 นะคะพี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆที่เป็น FC ใหม่นะพี่นะโทรเข้ามาเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ไปหานะคะพี่ขา บางนี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันเนาะพี่เนาะ อ่ะรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นเก่าๆเขียวๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขา เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขาพี่ๆที่สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะพี่ๆขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการถัดมานะพี่นะอันนี้เป็นพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะพี่จ๋า อีกองค์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆนะพี่จ๋า เป็นพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ พี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้จ้า 084-915-8065 นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะพี่จ๋าขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าขอบพระคุณทุก ไลน์นะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้าน ก็พร้อมรับสายพร้อมตอบทุกไลน์นะคะพี่ๆนี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่าๆกันเลยจ้ะ รายการนี้นะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้เก่าๆกันเลยนะพี่ก้นมีอุดนะคะพี่ขา เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อเก่าหลวงพ่อปี้นะพี่นะ นี่นะคะ ใต้ฐานมีอุดแบบนี้นะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้ก้นอุดนะคะพี่ขานี่นะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะคะพี่ขา เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะ2480นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบเนาะพี่เนาะขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังนะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขา พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อฉุยเนาะพี่เนาะด้านหลังมีเป็นลักษณะยันแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะพี่ๆที่สนใจก็ติดต่อแม่บ้านกันมาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานี่ค่ะ อ้าวรายการนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ขาตะกรุดมีจานเนื้อตะกั่วนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะตะกรุดมีจานเนื้อตะกั่วเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะมีจานรอบๆนะพี่นะ วันนี้นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะ ยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ขา 0849158065 นะคะพี่ๆยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า จะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะวันนี้แม่บ้านก็ฝากพี่ FC นะพี่นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขา ก็ขอบพระคุณนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้านะพี่นะ ทุกรายการตอบรับนะพี่ขา แม่บ้านก็ พร้อมตอบทุกสายพร้อมรับทุกไลน์นะคะพี่ขายังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ขาฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยนะคะพี่ๆแม่บ้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่ขา วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกต้องรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่นะแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่132ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ